ครับวันนี้แพลงก์ตอนจะมา เอารังนกนะครับผมเป็นรังนกกระจอกนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับมีหนึ่งรังครับรังนกกระจอกตัวนี้เป็นรังนกกระจอกเพศผู้นะครับผม ที่
ลูกบอกว่าอยากต่อย
ครับไม่ต่อยครับผมจะหาตัวร่วงมันครับว่ามันจะมีไหม นี่หนึ่งรังครับผม นี่ครับ หนึ่งรังมีสองรังนะครับผม โอ้โหแล้ว มันเป็นรังนกกระจอกตัวผู้นะครับผมที่สร้างไว้นะครับผมไว้เกาะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยหลังจากบรรยากาศฝนตกนะครับผมตอนนี้ บรรยากาศที่นาแพลงก์ตอนนะครับผม ครับผมตอนนี้กำลัง หารังนกอยู่ครับผม
รังใหญ่ตัวนี้
ตอนนี้กำลังหารังนกที่ ตกลงนะเราจะไม่ไปต่อยมันนะครับผมเพราะว่าการต่อยมันจะเป็นการทำให้ธรรมชาติเสียสมดุลนะครับใช่ไหมครับน้องแพลงก์ตอน ครับผมพอตอนนี้เราเห็นรังนกที่ร่วงลงมาแล้วครับผม นี่ไงครับผมแพลงก์ตอน นี่ไงครับผมโอ้โหรังนกกระจอกแล้วครับผม ใช้ยากคานะครับผมในการทำนี่ไงครับแพลงก์ตอนจับขึ้นดูหน่อยครับ จับขึ้นดูหน่อยครับแพลงก์ตอนครับบรรยากาศหลังฝนตกที่ฟาร์มแพลงก์ตอนนะครับผม เป็นไงครับมันจะเป็นยังไงบ้างครับรังนกกระจอกครับ แพลงก์ตอนอธิบายหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ โอ้โหแพลงก์ตอนโยนมาครับผมรังนกกระจอกนี่ครับ มันจะเป็นรูๆแล้วก็มีที่จับนะตัวนี้เป็นกิ่งไม้ที่เพิ่งตกลงมานะครับผม เราจะไม่ไปทำลายของมันนะครับผม เราจะรอให้มันตกลงมาแล้วเราก็จะเก็บไปนะครับผมไปดูนี่ที่เกาะของมันนะครับผม นี่ครับผมโอเคนี่ใครยังไม่เคยเห็นรังนกกระจอกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็นหญ้าคาที่ถักค่อยๆถักนะครับผม นกกระจอกทางนี้ละเยอะมากเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับตอนนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมติดตามน้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับผมบรรยากาศหลังฝนตกครับผมเรามาหารังนกกระจอกเพื่อไปประดับบ้านนะครับผมบ๊ายบาย